เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมปอนะพี่เนาะก็พามาดู NAVARA นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับตัว SL ครับผมหกสี่เก้าครับคันนี้นะครับก็โปรช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะดีมากๆเลยตั้งแต่เปิดตัวมานะครับเดี๋ยวโปรเดี๋ยวผมอธิบายท้ายคลิปอีกทีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปไล่สเปคดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับผมราคาหกสี่เก้าแล้วก็เดิมๆมันไม่ใช่แบบนี้นะพี่นะเรามีการใส่พวกล้อแม็กบันไดข้างกันชนท้ายพวกนี้ใส่เพิ่มให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบรถนะครับต่างๆของรถนะครับว่าว่ามีอะไรบ้างครับผม ตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ NAVARA นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าครับผมแต่ว่าเครื่องยนต์ของ NAVARA เนี่ยก็คือใช้กันมาอย่างยาวนานและก็ไว้ใจได้ว่าเครื่องทนทานแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเสียงเครื่องเป็นเอกลักษณ์แน่นอนครับผม ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็น พวกหลอดสีส้มธรรมดานะครับเหมือนที่เราเคยใช้กันนะเป็นตัวเริ่มต้นนะพี่เนาะ ไฟตัดหมอกก็ไม่ได้มีมานะครับแต่ว่าถ้าทางโชว์รูมมีแถมให้นะพี่นะไฟตัดหมอกทางโชว์รูมจะมีแถมให้แต่คันนี้ไม่ได้ติดแค่นั้นเองครับผม ส่วนคันนี้นะครับเราจะมีการใส่ซุ้มล้อให้ลูกค้าด้วยเพราะว่านะครับถ้าเราไม่ใส่ซุ้มล้อนะครับ เราเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าไปเนี่ยคันนี้อันนี้เป็นแม็กขอบสิบหกนะครับแล้วก็ใส่ยาง all terrain นะครับผมทีนี้ถ้าไม่ใส่ซุ้มล้อนะครับ ล้อมันจะล้นตำรวจมันก็จะจับนะครับผมทีนี้เราก็ ใส่ซุ้มล้อออกมาให้มันพอดีกับล้อนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีเกินนิดหน่อยครับผม ส่วนหน้ายางตัวนี้นะครับเราใส่ให้พี่ๆไปนะครับจะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้ครับก็เป็นยางแนวแนวออฟโรดนะครับผม ก็สวยงามครับส่วนลายแม็กก็มีให้เลือกหลายแบบก็พี่ๆสามารถเลือกได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างนะครับเนี่ยครับเวลาใส่ล้อก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ด้านท้ายของตัวรถนะครับเราก็จะมีการใส่ กันชนท้ายให้พี่ๆด้วยนะครับเนี่ยครับ ฟรีให้หมดเลยนะครับพวกชุดแต่งต่างๆนะครับล้อแม็กต่างๆครับผมแล้วก็เราจะมีใส่โลโก้สีแดงของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ให้พี่ๆด้วยครับผมอันนี้เป็นกระบะครับผมเดี๋ยวจะต้องมีการใส่ liner ให้ลูกค้าด้วยนะครับอันนี้นะครับ ราคานะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับชุดแต่งฟรีให้ครบนะครับถือว่าคุ้มมากครับผม ส่วนกุญแจของเราก็จะเป็นแบบ pop-up นะครับมีให้สองดอกครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ หน้าจอตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่ออะไรได้นะพี่นะก็สามารถฟังเพลงจาก YouTube แต่เสียงไปแต่ภาพไม่ไปนะพี่นะแต่ลูกค้าผมเคยเคยลองไปทำแล้วก็คือสามารถลิงก์มือถือขึ้นไปได้นะครับต้องไปลองทำอีกทีนะครับผม ครับก็จะเป็นพวก เชื่อมแอปพลิเคชันนะครับเนี่ยโม mobile link พวกนี้ได้นะครับผมเสียบ ยู เอส บี ต่างๆได้นะ ยู เอส บี นี่ นะครับส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์บิดปกติทั่วไปนะครับเนี่ยครับอันนี้เพิ่มแอร์นะครับส่วนเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นหกเกียร์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ NAVARA อยู่แล้วนะครับเป็นหกเกียร์มาตั้งนานแล้วครับผมแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะครับก็คือจับแล้วมันจะกระชับขึ้นนะพี่นะ ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นตัวแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับเล็กๆตรงนี้นะครับไว้ดูว่ารถเรายังวิ่งได้กี่กิโลน้ำมันเติมไปเท่านี้อะไรประมาณนี้ครับ แคปตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดได้กว้างนะครับ ครับผมมีแอร์หลังด้วยครับพี่เป็นรถกระบะเจ้าแรกเจ้าเดียวที่มีแอร์หลังตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นมาเลยนะครับผม เบาะแคปด้านหลังเดี๋ยวทางโชว์รูมจะมีแถมให้ด้วยนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าลายค่อนข้างสวยอยู่ครับผม ส่วนคันนี้นะครับก็เป็นรุ่น เอส แอล เหมือนกันครับผมแต่ว่าคันนี้ใส่เป็นแม็ก ออกแนวสวยงามหน่อยครับเป็นยางปกตินะครับผมเป็นขอบขอบสิบแปดครับรุ่นนี้นะครับก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าชอบแบบไหนครับผมอันนี้ใส่แค่แม็กอย่างเดียวนะพี่นะจริงๆมันจะต้องมีตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะพี่นะก็มีพวกบันไดข้างกันชนท้ายนะครับโป่งล้อต่างๆมีให้ครบครับผม แล้วก็มีพวกลายสติกเกอร์ไฟตัดหมอกพวกนี้พี่สามารถเลือกได้ครับ จริงๆเดิมๆของมันอ่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่จะเป็นล้อกระทะแล้วก็ไม่มีบันไดข้างกันชนท้ายแต่อันนี้เป็นตอนเดียวนะพี่นะถ่ายคันตอนเดียวให้ดูครับผม โอเคครับก็พาพี่ๆดูรอบรถคร่าวๆนะครับแล้วก็สเปคคร่าวๆครบหมดแล้วนะพี่เนาะ ก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องโปรโมชั่นนิดนึงนะพี่นะชุดแต่งที่พี่เห็นนะครับแล้วก็ต่างๆฟรีให้หมดเลยนะครับจะมีตัว พวกโลโก้ต่างๆพวกไฟตัดหมอกพวกนี้มีแถมด้วยนะพี่นะแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้โปรดาวเริ่มต้นตอนนี้มันมีดาว สองหมื่นเก้าพัน ก็มี แล้วก็มีโปรแนะนำที่ผมแนะนำอีกหนึ่งโปรก็คือมีดาว ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ แปดพันสี่ร้อย แบบบอลลูนนะครับผมคือมันจะเป็นผ่อนรวมและแปดปีแต่โปรเนี้ยคุ้มเพราะว่าออกรถใช้เงิน ห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพันสี่ร้อย แล้วก็ชุดแต่งต่างๆฟรีให้ครบเลยครับพี่ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนนะครับเกี่ยวกับสเปครถหรือว่าราคารถก็โทรมาสอบถามผมได้ครับผมหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ